จากปัญหาโรคเรื้อรังและความบกพร่องในการดูแลตนเองของผู้ป่วยขณะอยู่ที่บ้าน ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลำสนธิจังหวัดลพบุรี จึงได้มีการร่วมกันวางแผนดำเนินงาน การดูแลผู้ป่วยขณะอยู่บ้านอย่างต่อเนื่องครับ
หลาย ๆ ครั้งเวลาลงไปที่ชุมชนเราจะเห็นภาพของคนแก่ถูกทอดทิ้งนะครับ คนพิการไม่มีใครเหลียวแล คนป่วยจิตเวชสังคมไม่ยอมรับ เด็ก ๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยขาดการดูแลที่ดี โดยเฉพาะเด็กพิเศษต่างๆนะภาพเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเกิดความเห็นใจนะครับ เกิดเป็นความตั้งใจของพวกเราคือเราจะไม่ทอดทิ้งคนในชุมชนนะครับ
จุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ดูและสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของการให้บริการการขยายการรักษาที่เชื่อมโยงสู่ชุมชน นอกจากนี้ โรงพยาบาลลำสนธิมีการดำเนินงานโดยทีมวิชาชีพที่มีนักจิตวิทยาเป็นตัวหลัก เป็นผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างครบวงจร ยึดหลักชุมชนเป็นฐานบริการเชิงรุกคือที่บ้าน เพื่อลดขั้นตอน และไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล ส่งผลให้คนไข้ได้รับบริการและได้รับยาอย่างต่อเนื่อง
เราดีใจ เรียกว่าพูดง่ายๆเหมือนเราไม่เหนื่อยเรามีกำลังใจเราอยากต่อสู้เราต้องหาย
เพราะทำอย่างจริงจัง ทำต่อเนื่อง เป็นประจำ รอยยิ้มแห่งความสุข เพลง และเสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในพื้นที่ชุมชนลำสนธิเป็นประจำทุกครั้งที่มีการไปเยี่ยมและรักษาดูแลผู้ป่วย
ก็เป็นการทำงานคู่ขนานนะครับ หลาย ๆ ส่วนคำชี้แนะต่าง ๆ ของสรพ.ก็คงมีส่วนที่จะเติมเต็มให้กระบวนการนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
นี่คือความมหัศจรรย์แห่งการเรียนรู้ที่เริ่มต้นด้วยใจ เกิดเป็นการขับเคลื่อนบ่มเพาะความรัก ความสุข และความงดงามในหัวใจของชุมชนลำสนธิแห่งนี้ครับ